ผู้ดูแลผู้แม่แตน
อันนี้แจกว่านี่อันแจกว่า
อันนี้ก็แจกผู้ใหญ่บ้านกับเมียก็
เอา
แจกให้
แจก
เอานี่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 
เบิด แจกให้เบิดบ่เป็นหยัง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ผู้ใหญ่โชลิต
ผู้ใหญ่บ้าน
แจกให้เบิด
ศรีผลสมอกับ
แจกร้านสาวติ
คือหันเบิด
ตามละสองตามละร้อย
ภรรยา
นี่
อี
กับ
หลาน
หยังก่อน
ตาสั้นมาบ่
สาว
แจกไปแล้วแล้ว
มีหยังหนี
มันหยังไงร้านสาวก็เรียนมาเดี๋ยวนี้
แต่ว่าอย่างดีเลย
ได้ยิน
หลานสาว
โอ้
ว่าแจกเงินไหมว่าได้ยินว่า
โอ้ยคือว่า
หลานสาวเขียว
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่มาแจกเงินไหม
จังซั่น บ่แม่นผู้ที่เอื้อย
ถ่าย คลิปให้ยาย
จะมา
ให้
แน่แม่แม่
รับเหรอเราว่าอันท่าขนมใหญ่
อันนี้สอง
ถ่ายคลิป
ลูกสาวผู้ใดก็ญาติกันเนาะ
อันนี้แจกหลานสาวได้นี่
นั่นแน่โอ้มาดวงดี
แจกหลานสาวได้นี่
เอาได้ยินว่าผู้ใหญ่บ้านกับ
ยาวเลย
ฮะ
เมียผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่มาแจกเงิน
ถ่ายคลิปยาว
ครับใช่ยังไง
ไหม ก็ได้เรียนโอ้เรียนเลยผ่านเลยว่ะ
อันนี้คือ แจกหลานสาวผู้ใหญ่บ้านหมู่ซีชวลิต เป็นหลานเขย
เออ นี
โอ้ย่จำได้
มึงดูฟัง
โอ้จำได้บ่ติเลยเนาะ
จำได้เนาะ
ฝากใส่ไหมากกับจือเลย
มื้อนี้มามอบกระเช้าให้
ให้ผู้ ให้เป็นอัน
คุณแม่
บ่แม่นางดอกสินน้ำใจจากปีใหม่
โอ
แจก้ปีใหม่
ครับ
มื้ออื่นเป็นมื้อวันเด็กมื้อนี้สิแจกผู้ใหญ่
แจกผู้ใหญ่กัน
ไปมาก็แจกเบิด
แสดงว่าหลานสาวมาถึงมือได้นี่
มาถึงมือเด้อเนี่ย
มาถึงจังหวะ
เงินบ่พอก็ไปเบิกมาบ่อึดเงิน
โอ
นี่
อีหลีติ
โอ้
อีหลีติ
้
คักแท้เฮ้อ
ไหลมาเทมาคือน้ำคือทาน
โอ
เออคือ
คันเฮา
้
เขา
แจกไปมันก็มาหลายกว่าเก่าตัว
สวงเศร้าซะ อืม
คือลุงโจเห็นบ่
เออ
ซื้อเลขมือเลขเล่านั่นสี่เก่า ซื้อ150,000มันถือ500,000กว่าไป
โอ้แสดงว่าได้กำไรตัวนี้
มันเต็มลิ้นโอ้ยนี่
เด็กวิ่งติ
เขาเอิ้นว่าบุญบารมีจากพ่อจากแม่จากเจ้าของทำบุญให้ผู้นั้นผู้นี้ย่ำทำมาก็ทำหลายเด้ลุงโจบ่ได้ทำเทื่อละพันเด้
ลุงโจว่าติ
ทำเทื่อละหมื่น 30,000 50,000เป็นแสน200,000
บ่ได้หลาย ได้ยินไปล่ะผู้ใหญ่บ้าน ได้ยินบ่
ได้ยินแล้ว
แม่บอกสู่ฟัง
ผู้ใหญ่บ้านคันเฮามีพลังเฮาก็ค่อยใจ
เออมันบ่มีครับพี่คือน้อง
ไปตามเงินเฮา
ตามพลังเฮานี่
แต่ก็เข้าใจอยู่ว่า
ตามพลังตามพลัง
เอาไป
พลังน้อย
ครับ
ไปย้ายเขามาพี่บัดนี้เขาถึกถามหาอยู่นั่น
เฮาก็ใครก็บ่แจกใครก็บ่จ่าย
ไปเขาไปนั่งเนาะ
แม่แจก10 บาท
จังว่า
ก็ดีใจเบิด
เอาแจกเงิน
มายายมา
นี่ค่อยไป
10 บาทก็ดีใจเลย
ได้ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดียาย
ก็ได้บุญได้กุศลมันเป็นสิน
ย้าย
พอตามมาแล้วสวัสดียายมา
น้ำใจแต่ว่า บุญบารมีเฮาพอใจอยากแจกก็แจก
บอกกับเราตัว
มันอยู่ใกล้ๆเราก็ได้เดี๋ยว
หลาย
ไม่จะไป
มา
คือทอดเจ้าหัวใจ
นั่งเทียบผู้ใหญ่บ้านใกล้
คือหอดด้วยกันนะป้า
นั่น
มีหยังก็มาบอกแม่ป้าเด้อ
พาไปเสริมสวยให้
แจกตายก็มาคือเก่าล่ะ
นั่นเราไปเอื้อนเอาตัวบอกเรา
ว้ายตายจังไดเดี๋ยวนี้
ป้าไปเจอ
เป็นก็มาคือเก่าตายก็มาคือเก่า
มาแล้ว
เสริมสวยทอผ้าไป
นี่แต่สิแข็งแรงอยู่น้ำลูกน้ำเต่าตัวร่มโพร่มใส
เนี่ย ชวนกันไปเสริมสวยมา ชวนด้วย
ไปย้อมผมทอผม
ป้าสวงเศร้าให้ไป
ว่าไง
ยังแดงอยู่ว่าซั่นเนาะ
แป้งยัง
มากันนี่ชวนกันไปเสริมสวยกัน
ไปมาง่ายคือเก่าป้าบ่
นี่
ปิดคลิปไปนั่น
คุณยาย
คือหอดอยู่แต่ว่าแห่ง
ปิดคลิปไปนั่น
ครับ
บ่อยากมาเรื่องเธอกับอยากแล้วพักผ่อน
ปิดคลิปไปไทย
อันนี้ของผู้ใหญ่บ้าน
เศร้าแล้วสบายเนาะ
เนี่ยกับไพ่ภาพนิ่งไพ่ภาพนิ่ง
ย่า ย่าอันนี้ของผู้ใหญ่บ้าน
ของผู้ใหญ่บ้านทั้งนั้นที่เอาผู้ใหญ่บ้านสวัสดี
พยาบาล
หมู่สี่พะนะ
เออ
โอ้ เดี๋ยวเด้อเอานี่ใช่ละ
เอานี่
เอาคลิปภาพนิ่งที่ล่ะ
เนี่ย นี่
เอาอันนี้ลูกสาว
โอ้แจกใจ
ป๋าใจไป
อันนี้ร้านสาวเขียวสายฟ้า
บ้านป๋าใจไป
ป้าใส่
ป้าใส
โอ
เออถูกแล้วใสฟ้าถูกแล้วต้องมาถึงอยู่ป้าใส
้ เออ
มีร้าน
ฟ้า
ก็เล่นมุกเล่นมุก
ค้า
ก็เราเล่นมุก
ขายดิบขายดี
คือสวยแต่มื้อนี้แม่
สวยตัว
ปากกระแดง
ขายดิบขายดีให้ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
สาธุสาธุ
จาก10 บาทให้ได้เป็นร้อยล้านพันล้าน
โอ้ก็บอกดีจัง
เครื่องพยาบาลหมู่สี่สวริต
โอ้
จำได้ดีอยู่ดอก
มากจึงเลยเบิด เขาดีอยู่เขาดีอยู่ เขาเป็นผู้นำที่ดีมากเลย คุณย่าแล้วก็คุณแม่ก็ขอชื่นชมผู้นำหมู่บ้าน นิสัยดีแล้วก็
เอาใบยังไรชายใบยังเรากิน
ยอบลง
ใบ
ยาใสดี
ยอบลงแล้วค่ะ
แล้วลงแล้ว
หลานสาวบอก
เองตัว
เว้าแต่มื้อเช้าลำพันมาได้เช้า
ตอนนี้ช่องเมียเนาะ
แต่ตื่นขึ้นมาแม่
เอามาแจก
อันนี้แม่คุณอันนี้แม่คุณ
คุณพัน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปถ่ายรูปให้แม่นะอันนี้ว่าอันเงินแม่คุณแล้วก็หลายอยู่ดอก ธรรมดาบ่ให้เราก็ได้เด้ แต่ว่าอันนี้น้องนุ่งเนาะ ถือว่าเป็นน้องเป็น
ให้ทุกปีปีใหม่
เป็นลูกเป็นเต้า
เออ
ของขวัญทุกปี
ให้เป็นของขวัญปีใหม่แม่เด้อ แต่ว่าหน่อยว่าหลายดอกสิ
ดีแล้ว
200 บาท
เด้อ
ดีแล้ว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 
ให้เศร้าเด้อ
ฟังเศร้าซา
เราสิพาไปเลี้ยงเบิดแหละพาไปเลี้ยงเบิด
เรามาส่วนไปซาผมนี่
พาไปยอม
ไปยอมผมเนี่ย
เฮ้ยเอ้า
วันแรก คันช่วงเศร้า
เอามาน้ำลาย
สิพา
ไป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 เข้าไปเข้าไปไป
ไปเลี้ยงแล้ววันนี้สิพาไปทำบุญนั่น โรงทาน โรงทานนี่มัน
ไปย้ายเข้าไป
โรงทานก็สิ
ไปพุ่นไป
ยายดำ
ไปย้ายเข้าไปเบิ่งนั่น
มานพเอ้ยยายดำเรามา
เราบ่เคยมาจักเทื่อเราหัวมา
ไปหาหมอคนนี้
ถือให้พยาบาลนะ
ได้เฮ็ดแท้ๆเศร้าอยู่แล้ว
นาครินทร์เว้าไว้แล้ว
เราเศร้าหรอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกคนครับทุกคน
มาเจอยาก็เลยได้ยิน
ครับครับ
อ้าว
เชิญครับ
บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
ป้าหน่อยเอาสาดมาปูนี่ก็ดีบ่
เอานี่เอานี่
เอาสาดหน่อยๆมาปูนี่ดิ
ใส่แว่นเทิงอ่ะ
ปูก็ได้ยินแต่
บ่เอาสาดมาปูจังนั้นก็
ได้ยินแต่ข่าวแม่
พาไป
ครับเชิญครับเชิญครับ
อยากไปกับป้าจ้า อันนี้เอา อาคำ
พี่น้องมาหลายมาเยี่ยมมายาม
พี่นี่
พี่น้อง
ฝากใส่หันหน้าตะกี้เลยพี่น้อง
พี่น้อง
บ่ถึงบ่ไหวเลย
บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อบ่ได้มาหาลาจักเทื่อเนาะ
มื้อนี้เลยว่า คือว่ามัน
เบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์
ปีใหม่ มื้อสันวันดีมื้ออื่นเป็นวันดีสิแจก แต่ว่ามื้อนี้ต้องแจกผู้ใหญ่ก่อน
ไปแจกได้เลย อันไปแจกได้แล้ว
เมื่อ2 ปี 3 ปีเรียกว่าแจกแต่เก่าแจกตลอดวันเด็ก เฮาบ่ได้ลำบ่ได้อยู่
นี่นั่ง
มื้อนี้ผู้ใดมาเยี่ยมคุณนายแม่มื้อนี้สิแจกทิป ให้สุขุสุคนครับคนละ200 200ผู้ใดมาครับ
ผมไปมาว่าหันเดี๋ยวมากับพอดีเพราะว่า
ปีใหม่ขวัญปีใหม่ครับพี่น้องครับ ให้ญาติๆผู้ใดมาเยี่ยมคือว่าให้ ผู้ใดบ่ได้มาคือบ่ได้ให้นะพี่น้องเด้อ
เป็นใจก็เบิ่งให้นี่ล่ะ
โอ้ยแม่ป่าเอ้ยนั่นคือเนาะ บ่แต่ได้ยินข่าวนี่
คันมาหลายก็ดีใจ
บ่ได้ของขวัญปีใหม่
มาเก็บยา
นั่งคุณก็เดี๋ยวไปพ่อนั่งนี่
พี่น้องมายาม
อันนี้แม่ป้า ผู้เพิ่นน่ะ อันนี้แม่ป้าผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นพี่สาว พอสงสารน้ำมุ่งสา
เอาเชิญครับเชิญเชิญ คนนะครับ
ให้เป๊ะไว้ไม่ได้ ล็อกเป๊ะไว้
เ
เป๊ะไว้ไม่ได้
เจ้าภาพพี่น้องหุ่มหอม
ผู้ใดไปส่งข่าว มีเพื่อนไปส่งข่าวเลยผู้ใดไปส่งข่าว
หัวก็แล้วหัวก็เดินนั่งเลยทีเดียว
เอา มันมาให้เฮงรวยปังๆสุขุสุคนเด้อกันโซกันบานกันลาบ
โอเคถือว่าพี่น้องมาเยี่ยมยาม มาให้กำลังใจ นะสุขุสุขคนเด้อ กำลังใจกับคุณ แม่สุภาพนำวงศาครับ